ขั้นตอนการสร้าง JV ผ่าน Excel ด้วย Carmen Add-in ให้เราเปิดไฟล์ Carmen Workbook ขึ้นมา แล้วทำการล็อกอินให้เรียบร้อย ตรวจสอบชื่อ Business Unit ที่ต้องการใช้งานว่าถูกต้องก่อนเริ่มใช้งานแล้วหรือไม่ จากนั้นให้เปิดชีทที่ชื่อว่า JV Multiple Import บนหน้าจอจะแสดงคอลัมน์ที่สามารถใช้งานได้ และแสดงเครื่องหมายสัญลักษณ์ดอกจันสำหรับคอลัมน์ที่ห้ามมีค่าว่าง โดยจะขอยกตัวอย่างด้วยการบันทึกบัญชีเงินเดือนพนักงาน เริ่มต้นที่ช่อง Date คือวันที่ที่ต้องการจะบันทึกบัญชี Prefix คือกำหนดหมวดหมู่ของเอกสาร JV JV Number ให้ทำการเว้นว่างเอาไว้ ระบบจะแสดงให้อัตโนมัติเมื่อทำการ Posting หรือ Import ข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว Description คือคำอธิบายของเอกสาร JV ใบนี้ Currency คือสกุลเงินที่ต้องการบันทึก Rate คืออัตราแลกเปลี่ยนตามสกุลเงินที่ได้กำหนดไว้ Dept Code คือรหัสตามแผนกผังบัญชีในระบบ Account Code คือรหัสบัญชีที่ต้องการบันทึกข้อมูล Account Code Description คือชื่อของ Account Code ซึ่งระบบจะแสดงชื่อให้เมื่อทำการบันทึกข้อมูล Account Code แล้ว Comment Detail คือคำอธิบายรายการของแต่ละ Transaction ที่บันทึกข้อมูล Debit Amount ให้กรอกช่องจำนวนเงินด้านเดบิตในช่องนี้ Credit Amount ให้กรอกจำนวนเงินในด้านเครดิตในช่องนี้ เมื่อกรอกข้อมูลตัวเลขทั้งหมดครบแล้ว ให้เราทำการตรวจสอบข้อมูลในช่อง Balance Total ว่าข้อมูล Total ของเดบิตและเครดิตเท่ากันแล้วหรือไม่ ก่อนที่จะโพสต์หรือ Import เข้าระบบ และในกรณีที่จำนวนเงินในด้านเดบิตและเครดิตไม่เท่ากัน ระบบจะไม่อนุญาตให้บันทึกข้อมูล หรือทำการ posting เข้า GL ในกรณีที่เรามีการใช้ Dimension เช่น Market Segment หรือ Milk Period ก็สามารถบันทึกรหัสของ Dimension ลงไปเพิ่มเติมได้ หากข้อมูลหรือตัวเลขต่างๆ ยังแสดงผลไม่ถูกต้อง ให้ทำการกดปุ่ม Refresh เพื่ออัปเดตข้อมูลใหม่อีกครั้ง ในกรณีที่ต้องการล้างข้อมูลที่บันทึก แนะนำให้กดที่ปุ่ม Clear Data เมื่อตรวจสอบข้อมูลครบแล้ว ให้กดปุ่ม Import to GL จากนั้นระบบจะแสดงข้อมูล Information Success และกดปุ่มโอเค เพื่อเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการ Import ข้อมูล JV ตัวระบบหน้าจอที่ Excel จะแสดงข้อมูลในช่อง JV Number ของเอกสารใบที่เราได้ทำการโพสต์เข้าไป โดยสามารถนำหมายเลข JV Number ดังกล่าวไปค้นหาในหน้าระบบ Carmen ได้อีกครั้ง และในกรณีที่เราต้องการบันทึก JV พร้อมกันหลาย ๆ ใบ ให้ทำการเว้นบรรทัดว่างไว้1บรรทัดก่อนที่จะเริ่มบันทึกข้อมูล JV ใบใหม่ เมื่อบันทึกข้อมูล JV ทั้งหมดแล้ว สามารถกดปุ่ม Import to GL เพื่อบันทึก JV ทุกใบพร้อมกันในครั้งเดียว ในกรณีที่ต้องการจะบันทึกเอกสาร JV ใบใหม่หลังจากที่ Import ข้อมูลก่อนหน้าเรียบร้อยแล้ว แนะนำให้กดปุ่ม Clear Data เพื่อล้างข้อมูลเดิมออกก่อนที่จะเริ่มบันทึกข้อมูล JV ใบใหม่ หากกดคลุมและกด Delete สูตรของรายการที่ได้กำหนดเอาไว้จะหายไปด้วยค่ะ